เมื่อใช้ความเร็วสูงนะครับ เราดู ดูการขยับของน้ำในแก้วครับ แทบไม่เกิดขึ้นเลย มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนขบวนรถไฟตระกูล CRH3 นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวรุ่นย่อยที่สามารถทำความเร็วได้มากกว่า โดยโดยรวมแล้วเนี่ยตัว interior ของรถเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว CRH3 รุ่นปกตินะครับ อันนี้เดินให้ดูรถชั้นสองคร่าวๆก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรถก็จะประมาณนี้ โดยรถตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น CRH สามแปดศูนย์ CL ซึ่งเป็นตัวย่อยของ CRH3 ตัวนี้ทำความเร็วได้สูงสุดคือ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
台列车提醒您，前方到站无锡站，请按下动车门松下。
อันนี้สำหรับใครที่มีกระเป๋าสัมภาระขนาดใหญ่นะครับตัวรถก็จะมีที่วางสัมภาระขนาดใหญ่ตามมาตรฐานของ CRH3 แล้วก็มาตรฐานรถไฟความเร็วสูง ครับ ตัวนี้ก็จะมีอีกช่องหนึ่ง จริงๆมีในรถแทบทุกคันนะครับเลยแล้วตัวนี้จริงๆเขาปรับเปลี่ยนได้ด้วยแต่ว่าอันนี้เขายึดเอาไว้ ก็จะวางได้ลักษณะประมาณนี้สำหรับใครที่ยังมีกระเป๋าล้นเกินมาอีกก็วางหลังที่นั่งได้ครับ มารถรุ่นนี้เนี่ยตัวหน้าจอบอกสถานะรถจะเอนมาทางด้านซ้ายสักนิดนึง ตอนนี้เราอยู่รถคันที่ สิบสี่ เป็นขบวน จี แปดสองเก้าเก้า เวลาบ่ายโมงสามสิบแปดนาที ตรงนี้ก็จะมีหน้าจอเป็นโฆษณา แล้วก็ระบบ ฉุกเฉิน มีข่าวดีจาก CRRC มาแจ้งให้ทราบครับ
中国中车邀您相聚亚太展，五月二十九日和三十日，我们不见不散。
CRRC ขอเชิญชวนทุกคนร่วมงาน Asia Pacific Rail ในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ เดือนนี้ที่ไบเทคบางนา แล้วเจอกันนะครับ เอ่อตอนนี้ขอยกหน้าที่การรีวิวที่นั่งให้กับน้องเพียวนะครับอ่า
ครับผม
将关闭，
ดังๆหน่อย
ก็
安全。
<coughs> วันนี้นะครับมานั่งตัวรถอ่า CRH สามแปดศูนย์นะฮะ ก็นี่ก็ได้นั่งตรงนี้ซึ่งตรงนี้พื้นที่ระยะทาง space space เนี่ยตรงนี้มันจะกว้างหน่อย
เอ่อ legroom กว้าง
จะกว้างมันจะได้ยืดยืดขาได้
นะวางถุงของได้นะ
วางของได้ แล้วก็จะมี
อ่าแล้วก็ตัวนี้จริงๆเนี่ยตัวรุ่นสามเนี่ยเขาจะมีปลั๊กชาร์จไฟให้ด้วย
มีปลั๊ก ก็เนี่ยมีปลั๊กมาให้ชาร์จด้วย
นะมีปลั๊กให้ชาร์จไฟแล้วก็จริงๆตรงนี้จะมีตัวสลักสำหรับเอนที่นั่งนะครับน้องเพียวลองเอนให้ดูหน่อย
ก็
แล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ สำหรับอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับรถรุ่นนี้จะมีตัวตะขอที่หน้าตาไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับก็คือจะเป็นตะขอที่พับไม่ได้
Smoking is not allowed on the train.
สำหรับคลิปพานั่งรถไฟจีนในรอบนี้
本次列车全列禁烟，
จะมีเพียงรถนั่งชั้นสองนะครับเนื่องจากเรามีเวลาค่อนข้างน้อย
车厢和厕所内设有。
จึงสามารถพาทุกคนนั่งได้แค่รถชั้นสองเท่านั้น โดยเราพยายามพาทุกคนนั่งให้ได้หลายรุ่นมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
二等座车座椅背后的小桌板承重时晃动，引起倾倒，造成撞伤。
สำหรับกรณีที่นั่งตัวแรกนะครับ ก็จะมีตัวโต๊ะที่เป็นโต๊ะแบบยึดติดไม่สามารถพับได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวแท่นวางแก้ว หนึ่งเรื่องสำคัญที่อยากให้ทุกคนดูเลยก็คือเมื่อใช้ความเร็วสูงนะครับ เราดูดูการขยับของน้ำในแก้วครับ แทบไม่เกิดขึ้นเลย แสดงว่าทั้งทางแล้วก็รถเนี่ยครับระบบนิ่งมากๆก็ตามมาตรฐานรถไฟนะครับ ซึ่งรถไฟรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นประตูกันเสียง ซึ่งจะแยกส่วนที่เป็นประตูกับส่วนห้องโดยสารแยกจากกัน แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้ปิดประตูไว้นะครับ ก็น่าจะเพื่อความสะดวกของผู้โดยสารในการเดิน แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะพามาดูห้องน้ำกันนะครับ อันนี้คือห้องน้ำที่แสดงสถานะว่าไม่มีคนอยู่ เราจะมาเปิดเข้าไปด้วยกันครับ ตัว ซี อาร์ เอช สาม เนี่ยจะต่างกับฟู่ชิงรุ่นอื่นๆเล็กน้อยตัว ซี อาร์ เอช สาม จะต่างจากตัว ซี อาร์ เอช รุ่นอื่นๆเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือบริเวณชักโครก จุดที่ต่างกันระหว่าง ซี อาร์ เอช สาม และ ซี อาร์ เอช รุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือบริเวณอ่างล้างมือจะเป็นเซ็นเซอร์ แล้วก็จะมีสบู่มีกระดาษให้ครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวที่นั่งคร่าวๆให้นะครับ อ่าเริ่มต้นด้วยจุดนี้เลย เดี๋ยวเราจะขอย้ายมาที่ตรงนี้นะครับ จุดนี้ก็คือบริเวณเอ่อถาด ซึ่งก็จะสามารถพับเก็บได้เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีปลั๊กสำหรับชาร์จแบต ตรงนี้ก็จะเป็นสลักสำหรับเอนที่นั่งตามแบบฉบับของรถ ซี อาร์ เอช ครับ เมื่อเอนแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้รถวิ่งอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศานะ ตอนนี้ขบวนรถกำลังจะทำขบวนเข้าสู่สถานีซูโจว หรือซูโจวจ้าน
刚到苏州怎么了？我不过去啊，我直接回去昆山了呀。他肯定跟我去了呀。
เอาละครับตอนนี้ ขบวนรถผ่านประแจ เข้าสู่บริเวณของชานชาลาสถานีซูโจวครับ
知道了，我挂了。没有。爸，我到苏州了。爸，我到苏州了，你也不用担心。爸，我到苏州了。你走了，把车就别招了，我昨晚回来。
已经到达苏州站，下车时请注意安全。 We are now arriving at Suzhou Station. Please mind your step while getting off.
โอ้ย เอ เอฟ นี่ว่ะ
เอ เอฟ
เอ เอฟ
ซี อาร์ สี่ร้อย เอ เอฟ แซด เพิ่งสวนกับเราไปเมื่อกี้นี้ ตัว Z ก็คือตัว Smart อี เอ็ม ยู
smart จริงๆครับ เท่
เอ่อตัว ซี อาร์ เอช ตระกูล ซี อาร์ เอช สาม ที่เรานั่งเนี่ยครับ ตัวนี้ผลิตที่โรงงานฉางชุน กับ โรงงานถังซาน ถ้าเป็นตัวที่เลขสามเนี่ยส่วนใหญ่ความเร็วก็จะอยู่ที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายถึงความเร็วสูงสุดในการให้บริการนะครับ สับเปลี่ยนรถสินค้า บริเวณชานเมืองเซี่ยงไฮ้
五点半九年份原浆冠名的品牌列车提醒您，前方到站上海西站，请在前部车门先下后上。
โอ้มีอุปก รณ์ซ่อมบำรุงของ
The train is going to stop at
รถไฟความเร็ว สูงจอดอยู่ในย่านด้วยนะครับ
Shanghai Xi Station. Please get off the train in order.
รถข้างสูงรถปตย แล้วก็บทตมีครบเลย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับว่าประสบการณ์การนั่งรถรุ่นนี้ของพี่บอลเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้ยดีไม่เท่า ซี อาร์ เอส สองแน่นอนครับ
โอ้เขารักลูกเขาฮะ
ที่ รักลูกมากครับ
รักลูกรักลูกครับเอาละครับแล้วมาสัมภาษณ์เอ่อน้องเกียวกันบ้างว่าความรู้สึกในการนั่งรถตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
รักลูกครับ ลูกตัวเอง
รักลูกครับตีกับพี่บอลเรียบร้อยแล้วครับและอันนี้พี่มารุตนะครับ
รักอยู่แล้ว
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเอ่ยนั่งรถตัวนี้
เป็นขบวนเป็นรถชุดที่อยากนั่งมานานแล้วเหมือนกันนะชอบชอบตั้งแต่ตอนที่มันเปิดตัว
อ่า อ่าอ่า
อ่าแต่พอ
นะครับชอบน้องปลากระโฮ
ใช่แต่พอพูดซิงออกมาก็ชอบตัวนั้นแทน
ส่วนผมนะครับทั้งทริปนี้ยังไม่เจอลูกรักตัวเองเลยยกเว้นเจ้า เอช เอ็กซ์ เอ็น ห้า นะครับรถจากดีเซลลูกรักรุ่นในดวงใจของผมตลอดกาล อ่าสำหรับคลิปพานั่งรถไฟตัว ซี อาร์ เอช ตระกูลที่เป็น ซี อาร์ เอช สาม คลิปนี้ก็คงจะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้เราให้ฉายาว่าปลากระโห้เนื่องจากดูดีๆมีครีบปลาด้วยน่ารักดี โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า
แต่เดี๋ยวก่อน เรามีของดีเพิ่มเติมอยู่ที่ท้ายคลิปครับ
น้องเพียวบอกว่าน้องเพียวได้เจออะไรนะครับ
เจ้ากบครับกบยักษ์เขียว
เจ้ากบนะครับกบอบอบนะครับเอ่อที่โดดกันอยู่ในสวนเนาะ แล้วพี่บอลล่ะครับได้เจออะไรมาบ้าง
ได้เจออะไรมาบ้าง เขาบอกว่า ได้ได้ได้สานฝันตัวเองอย่างน้อยได้นั่งรถไฟความเร็วสูงแล้วทริปนี้
ฮะได้นั่งรถไฟความเร็วสูงนะฮะอันนี้มีเสียง
และแน่นอน ไอ้นั่นแหละที่อยากนั่ง
อะไรนะครับ
อันนั้นแหละ
ตัวหนึ่ง
อันนั้นนะฮะ
อันนั้น
ว้าวนี่นะครับเมื่อกี้ผมเห็นทุกคนเนี่ยตื่นเต้นวิ่งเข้าไปถ่ายกันใหญ่เลยตัวนี้คือ ซี อาร์ สามร้อย เอ เอฟ ผลิตที่โรงงานซื่อฟางครับ